สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mr.K ก็วันนี้ครับข่าวสารของกาชานะครับกาชาใหม่กลางเดือนแบบเป็นทางการครับได้มานะครับ นั่นก็คือกาชาของ treasure map นะครับแต่เป็น treasure map บวกฉลอง <laughs> ฉลองอีกแล้วก็ตัวใหม่ครับของรอบนี้ครับก็จะเป็นตัวละครของคอสกิลเนาะก็คือจะเป็นบาร์กี้เป็นมีฮอคแล้วก็พีเคมิสเตอร์ซีโร่นะครับก็เป็นตัวละครหกดาวใหม่นะ ก็ผมได้แปล skill ของตัวใหม่เนี่ยไปแล้วในคลิปก่อนนะครับซึ่ง skill เนี่ยบอกเลยครับว่าแม่งดีมากๆเรียกว่าเก่งเลยล่ะเก่งเลยนะแล้วก็เป็นตัวละครของฉลองด้วยไม่ใช่หกดาวธรรมดานะครับของพี่สามคนนี้ ก็รอบนี้มีตัวใหม่คือหกดาวใหม่หนึ่งตัวห้าดาวใหม่อีกสองตัวนะครับ แล้วก็เป็นหกดาวฉลอง <laughs> ฉลองอีกแล้วคำว่าฉลองก็คือสามารถออกได้เฉพาะจากกาชาฉลองเท่านั้นกาชาทั่วไปกาชาอีเวนต์ตั๋วฟรีไม่มีออกนะครับต้องเปิดจากกาชาฉลองเท่านั้นนะ ซึ่งกาชาของคอสกิลนะครับก็จะมาในวันที่เก้านะครับ สิบโมงเช้า จบในวันที่สิบสี่นะครับเมษายนนู่นเลย สิบโมงเช้านะครับ rate อยู่ที่ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าแล้วก็ตัวใหม่คือฉลองเนาะ ตัวใหม่ของคอสกิลของตัวฉลองของรอบ skill ถือว่าเก่งมากๆเลยนะ skill ของเขาเนี่ยผมจะพูดง่ายๆเลยคือว่ามันสามารถใช้ skill ได้ สามครั้งแล้วก็สามครั้งเนี่ยผลลัพธ์จะแตกต่างกันการล้าง buff จะแตกต่างกันแล้วก็ไอ้เจ้าบาร์กี้กลุ่มของคอสกิลเนี่ย มันมี skill debuff ใหม่ด้วยซึ่งผมขอเรียกว่าเป็น buff เล็งเป้า เพราะมันเป็นรูปเหมือนเป็นอาเล็งเป้าออกไปนะซึ่ง buff เล็งเป้าเนี่ยทำให้ศัตรูนั้นโดน damage จากเราแรงขึ้นได้ด้วย และซึ่ง buff เล็งเป้านั้นสามารถ buff มือแดงหรือ buff บอนนี่ทับไปได้ด้วย ศัตรูนั้นก็จะโดน damage แรงขึ้นอีกหลายเท่าตัวครับถือถือว่าเป็น buff ใหม่ที่ค่อนข้างจะแจ่มมากๆเลยนะแถมมีการล้างบงล้าง buff ล้าง buff ของเกราะฟ้าเกราะผ่าครึ่งหก turn ล้าง buff ไปกับตันอีกหก turn มีการทำ damage มีการ buff แล้วค่า chain แบบเพิ่มได้ buff เอฟเฟกต์แก้วอะไรอย่างนี้คือโดยรวม โดยรวมถือว่าไอ้เจ้าบาร์กี้กลุ่มนี้ค่อนข้างจะเก่งมากๆเลยนะของ skill ไม้ตาย กัปตันถือว่าธรรมดานะครับเพราะมันมีแค่อืมเพิ่มค่าพลังแล้วก็ถึกขึ้น นิดหน่อยนะก็ถือว่าธรรมดาครับแต่คือไม้ตายเนี่ยแจมแบต โคตรๆเลยนะ อืม ธรรมดาเนาะโอเค อ่าแล้วก็ในโหมดของ พี วี พี เนี่ยอ่าเป็นตัวละครใหม่นะครับที่จะเข้ามาในทีมของสีฟ้าหน้ากากแน่นอนผมฟันธงเลยไอ้เจ้ากลุ่มเนี้ยได้ใช้งานในโหมดของ พี วี พี แน่นอนของทีมฟ้าแล้วก็หน้ากากนะครับ และผมชอบภาพในเกมมาดูดิ เป็นภาพมีฮอกแล้วก็พีเคถือหัวบาร์กี้อยู่ <laughs> บาร์กี้แบบเหลือแค่หัว <laughs> ตัวใหม่ครับและห้าดาวใหม่อย่างอ่ามิสเตอร์ทรี skill เป็นไงเอ่ย skill ของมิสเตอร์ทรีก็คือโอ้โหมันยาวจังวะ อ่าสามารถ buff เกราะสีรุ้งนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้หนึ่ง turn ล้างพิษออกทั้งหมดเปลี่ยนแก้วมืดมน และแก้วพลังสีเป็นแก้วตรงสีได้อ่าล้าง buff ลดโจมตีหก turn นะครับ แล้วก็อ่าถ้าหากมีสายหน้ากากหกตัวขึ้นไปในทีม จะ buff โจมตีสีแรงขึ้นให้สองเท่าของสายหน้ากากนะครับให้สาม turn และจะมีการเพิ่ม turn ของ buff เอฟเฟกต์แก้วให้ขึ้นหนึ่ง turn ลดเวลาไม้ตายของแถวบนให้สอง turn นะครับ ถ้าหากมีสายของลูกศรหกตัวในทีม สามารถ buff โจมตีสีแรงขึ้นให้สายของลูกศร สองจุดสองห้า เท่าให้หนึ่ง turn เพิ่ม turn ของ buff เอฟเฟกต์แก้วให้หนึ่ง turn แล้วก็ลดเวลาไม้ตายของแถวกลางให้สอง turn นะครับ ไม้ตายถือว่าดีอยู่นะแต่แค่ว่ามันต้องมีเงื่อนไขคือต้องเป็นสายหน้ากากหรือลูกศรหกตัวในทีมเนาะถึงจะมีการ buff ออกมานะครับ มิสเตอร์ทีครับ แล้วก็เป็นเอ่ออัลบิด้ากลุ่มนะครับก็จะมีอัลบิด้าแล้วก็ไอ้นักมายากลแล้วก็อ่าพี่สิงโตกับคนเลี้ยงสิงโตอ่ะ <laughs> แล้วคือแบบอ้วนฉุน่ารักจัง มาครับ skill ก็คือสามารถเอ่อ buff เกราะผ่าครึ่งนะครับ damage เกิน สามพัน ถูกลดลงไปนะครับหนึ่ง turn แล้วก็มีการ ฮิวเลือดให้ หกพัน ล็อกแก้วทั้งหมดหนึ่ง turn ล้างช็อตหนึ่ง turn ถ้าหากมีสายของหน้ากากหกตัวขึ้นไปในทีม สามารถ buff โจมตีกับสายของหน้ากากให้อยู่ที่ สองจุดสองห้า เท่าให้หนึ่ง turn สาม turn อ๋อ buff สาม turn นะครับแล้วก็จะมีการลดเวลาของไม้ตายแถวบนให้สอง turn ถ้าหากมีสายของลูกศรหกตัวในทีมจะ buff โจมตีสายลูกศรอยู่ที่ สองจุดห้า เท่าหนึ่ง turn แล้วก็ลด cooldown ของไม้ตายแถวกลางให้สอง turn นะครับ โอเคเหมือนกันเลย กับมิสเตอร์ทีคือเงื่อนไขต้องเป็นสายของลูกศรหกตัวหรือหน้ากากหกตัวในทีมถ้าหากเป็นลูกศรบวกหน้ากากได้ทั้งหกตัวเนี่ยก็จะมีผลลัพธ์สูงสุดเลยเนาะ เออถ้าหากมันไม่ได้หรอกมั้งทั้งคู่เนี่ย อ่าซึ่งกาชามีสามตู้นะครับตู้หนึ่งมาวันที่เก้าตู้สองมาวันที่สิบตู้สามมาวันที่สิบเอ็ดนะครับจบพร้อมกันคือวันที่สิบสี่เมษายนนะครับ อากาชาตู้หนึ่งนะครับเปิดครั้งแรกแพงห้าสิบเพชรไม่ถูกเลยฮะทำไมไม่ถูกๆหน่อยอ่ะ <laughs> อยากเปิดสองสามที ครั้งที่สองเอ่อ ครั้งที่สี่ สิบแปดยี่สิบสามยี่สิบแปดใบแดงหนึ่งใบครั้งที่แปดสิบสองยี่สิบได้ใบแดงที่อยู่ใน Limited Pool ครั้งที่สิบเพิ่มเพิ่มโอกาสออกใบแดงเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครั้งที่สิบห้า ยี่สิบห้าได้ตัวละครที่อยู่ใน Super Limited Pool ครั้งที่สามสิบได้หกดาวฉลองแน่นอนหนึ่งตัวแบบสุ่มนะครับ ส่วนกาชาตู้สองตู้สามนั้นเปิดครบสามสิบครั้งได้เป็นไอ้เจ้าบาร์กี้กลุ่มใหม่หนึ่งตัวแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวละครในตู้มีอะไรบ้างเอ่ยโอเคตู้หนึ่ง อืมโอ้โห โอ้โห น่าเปิดจังวะ เอางั้นขอดูก่อนนะตู้หนึ่งตู้สองแล้วโอ้โหแม่งก็ตู้หนึ่งน่าเปิดมากตู้หนึ่งนะครับหกดาวฉลองนะครับก็ได้แก่เป็นไอ้เจ้าบักกี้กลุ่มแชงฉลองอ่าโอเด้งคู่นะครับฉลองซาโบฉลองโซโลฉลอง หกดาวของ treasure map ก็จะมีเทพนะครับอย่างนายมิจังคู่คาริน่าครับคู่เทพนะครับ แล้วก็มีจินเบนะครับมิสเตอร์ทูพีเคคอคไดโคอาล่าจังซันจิบลูสูตนะครับ ส่วนกาชาตู้สองนั้นก็จะมีเป็นบาร์กี้กลุ่มนะครับโคบี้คุงลูฟี่เด็กอาคีเอมอนกลุ่มนะครับหกดาวของ treasure map ก็จะมีเป็นบอนนี่เหลืองนะครับ คิคุอิโชน้องต่ายคู่วันด้านะครับ ส่วนตู้สามก็จะมีเป็นบาร์กี้กลุ่มนะครับอาลูฟี่ฉลองแดงนะครับ อาร์ เอส กลุ่มนะครับสามสาวหกดาว treasure map ก็จะมีเป็นนามิคู่น้องต่ายฮินะจังแล้วก็หนวดดำนะครับ treasure map อืมตู้หนึ่งน่าเปิดจัง <laughs> ตู้หนึ่งความน่าเปิดผมให้สองอย่างก็คือว่าเป็นอ่าฉลองกับ treasure map เลย อ่าฉลองบาร์กี้น่าเปิดมาก โซโลน่าเปิดมากของฉลอง ส่วนของ treasure map คู่เทพอย่างนายมิซังคาริน่านี่ควรมีมากๆจินเบก็ใช้งานได้บ่อยๆมัน buff ดีส่วนมิสเตอร์ทรูก็เป็นตัวละครที่ได้ใช้งานอยู่บ่อยโคตรๆเลย อ่าพี่เค support ก็ดีไม่ตายก็แจ่มส่วนโคล่าจังผมไม่เคยใช้นะแต่ก็เห็นหลายคนใช้งานอยู่บ่อยๆนะครับ ส่วนซันจิบลูสูตรมันคือตัวละครพื้นฐานที่ไม่ได้เก่งหรอกแต่มันใช้งานได้เรื่อยๆทุกเดือนนะของ treasure map เนี่ยถือว่าตู้หนึ่งน่าเปิดมากๆเลยครับ ส่วนตู้สอง ตู้สองเนี่ยถ้าหากคุณต้องการจะจัดทีมของ พี วี พี สีแดงหรือสายดาบเนี่ยก็ควรเปิดเพราะมันมีโคบี้คุงทีมแดงที่โคตรเก่ง แล้วก็คีเอมอนกลุ่มทีมของดาบนะครับ ส่วนตู้สามก็ยังแดงอยู่อย่างเป็นไอลูฟี่ลูฟี่แดงนะครับของฉลอง S กลุ่มก็เป็นตัวละครของอาสายปืนของในโหมด พี วี พี อ่าส่วนของ treasure map หนวดดำก็ใช้งานอยู่เรื่อยๆนะครับประมาณนี้แนะนำว่า ตู้หนึ่งอันดับหนึ่งเลยตู้สอง สามเนี่ยคุณขาดอะไรเปิดตู้นั้นแนะนำประมาณนี้ครับแล้วถามว่ากาชานี้น่าเปิดหรือควรเปิดหรือเปล่า กาชานี้ถ้าหากเอาไปเทียบกับกาชาของหนวดดำฉลองณตอนนี้ กาชานี้ แนะนำว่าเปิดกาชาของบากี้ดีกว่า บากี้มันเก่งมันดูใช้งานได้ง่ายกว่าหนวดดำหรือเบอร์เจสนะครับ หนวดดำเบอร์เจสโอเคมันเก่งของมันแหละแต่ความที่ว่า combo ของหนวดดำเบอร์เจสเนี่ยมัน combo ยากมันเล่นยากนะ เพราะงั้นผมจึงแนะนำว่าเปิดกาชาของบากี้ดีกว่าเพราะมันมีลุ้นทั้งบากี้ที่ดูเก่งกว่าหนวดดำแล้วก็มีลุ้นทั้งหกดาวของ treasure map ด้วยนะครับเพราะงั้นกาชานี้ดูดีกว่า หรือถ้าหากหรือถ้าหากคุณต้องการความคุ้มค่าแบบโคตรๆและคุณมีความอดทนสูงมากๆแนะนำรอเดือนพอคอ ฉลองสิบปีครับอันนั้นคือฉลองใหญ่เลยอดทนได้รอได้รอเดือนของพอคออดทนไม่ได้เปิดกาชาของบาร์กี้ดีกว่าหนวดดำนะครับแนะนำประมาณนี้เข้ามาขายของกันสักครู่นะครับก็วันนี้ครับผมจะมาแนะนำครับร้านขาย ไอ ดี ดองเพชรเนาะร้านของซอมบี้ลัสนะครับก็เป็นร้านขาย ไอ ดี ดองเพชรที่ราคาไม่แพงนะครับแถมมีหลายเกมมากๆครับสินค้าเยอะมากๆเลยนะ ก็มีทั้งเกมของ One Piece Bounty Rush นะครับ One Piece Treasure Cruise ก็มีนะ Beat Brave Soul นะครับอ่า Dragon Ball Legends แล้วก็มีเกม Black Clover นะครับส่วนเจ้าเกมของอ่า One Piece Treasure Cruise เนี่ยอยู่ด้านล่างครับต้องกดอาคำว่าดูทั้งหมดนะ นี่ครับ One Piece Treasure Cruise ครับก็มีขายเช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็จะมี ไอ ดี แบบว่าอ่าวัดดวงราคาสิบบาทด้วยนะครับคือคุณแค่อาจ่ายสิบบาทแล้วก็วัดดวงสุ่ม ไอ ดี ก็มีด้วยเหมือนกันนะเผื่อคุณดวงดีนะครับเห็นไหมสิบบาทมีสิทธิ์นะแต่ก็มีเกลือเหมือนกันนะครับถ้าคุณคิดว่าคุณดวงดีลองดูก็ได้สิบบาทอาจจะได้ ไอ ดี ดองเพชรเยอะๆมานะครับ ราคาก็ไปทั้งสามร้อยอ่าเจ็ดร้อยก็มีเหมือนกันเนาะก็แล้วแต่ว่าคุณจะเลือกครับก็มีขายหลายเกมนะ ร้านของ Zombie Rush นะครับลิงก์ของร้านอยู่ใต้คลิปหรือ search หาใน Google ขึ้นด้วยเหมือนกันครับ Zombie Rush ครับ ต่อไปนะครับก็คืออีเวนต์ของ treasure map นะครับเออแล้วก็เนี่ยอันนี้สงสงครามอันเนี้ยผมพูดในกลุ่มไปแล้วนะผมโพสต์ไปแล้ว ให้คุณกดเข้าไปตรงเนี้ยไอ้ปุ่มแถบส้มๆเนี่ยอ่ากดเข้าไปแล้วมันจะบอกคุณว่าคุณอยู่ทีมไหน มีเป็นลูฟี่โซโลนามิอาโรบินซันจิมีหลายทีมซึ่งทางเกมจะสุ่มให้คุณ ซึ่งการเลือกคือให้คุณทำอันดับดีๆในหมวดของ พี พี อันดับดีๆของโหมด treasure map อันดับดีๆของโหมดของคินาแคลส พออันดับจบปุ๊บเดือนนี้จบปุ๊บมันก็จะรวมผลมาและมาวัดกันว่าทีมของใครได้อันดับสูงกว่าก็จะได้รางวัลใหญ่ไปเนาะ ก็เป็นอีเวนต์ของคนทั้งโลกแหละช่วยกันเล่นนะครับ อ่ากิวไม่เกี่ยว <laughs> กิวไม่เกี่ยวเลยกิวไม่เกี่ยวนะครับอ่าสมมติคุณอยู่กิวเดียวกันแต่อาจจะอยู่คนละทีมได้เหมือนกันนะอย่างเช่นอ่ากิวผมเนี่ยผมอยู่โรบินเพื่อนในกิวอยู่เป็นอาโซโลอะไรเงี้ยก็ต่างทีมกันได้นะเพราะเกมมันสุ่มให้นะครับ แล้วก็อีเวนต์ของ treasure map โคบี้คุงห้าดาวบวกนะครับของรอบนี้เป็นการสู้กับไอ้เจ้า S Hawk นะครับ อีเวนต์รอบนี้มาวันที่สิบสามบ่ายสี่โมงจบวันที่สิบเจ็ดนะครับสามทุ่มนะ โคบี้คุง ห้าดาวบวก skill ดีขึ้นไหม ยาจังวะ skill ก็คือจะอ่าตรงเนี้ยผมเพิ่งเห็นแล้วแหละมันเป็น buff ลดค่าพลังโจมตีของศัตรูทั้งหมดลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันดูแจ่มเลยนะตอนแรกก็คิดว่ามันเป็นอะไรเป็นเกาะป่ะไม่ใช่เกาะมันคือการลดค่าพลังไปเลย สอง turn นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีการเอ่อ เอ่อล้างโซ่ล้างใบห้า turn buff เพิ่มค่า chain หนึ่งจุดสาม เท่าสาม turn ถ้าหากมีการฮิวเลือดนะครับมากกว่า สองหมื่น ขึ้นไปจะมีการเพิ่มความแรงของ buff เอ่อเอฟเฟกต์ buff โจมตีเอฟเฟกต์แก้วเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองห้า เท่า ให้สาม turn คือต้องเป็น buff โจมตีเอฟเฟกต์แก้วของสายกระดาษจดและก็สายหมัดนะครับเพิ่มความแรงให้ไปสาม turn นะ แล้วก็มีการฮิวเลือดได้ด้วยสิบห้าเท่าของค่า อาร์ ซี วี นะโคบี้คุง อ่าห้าดาวบวกครับ โคบี้คุงเป็นสายเหลืองเหรอเหลืองหมัดนะ โอเคโคบี้คุง อ่าเดือนนี้มีอะไรแปลกๆใหม่ๆมาไหมอืมไม่มี <laughs> มีแต่ไอฉลองนั่นแหละไอที่เป็นสงครามของคนทั้งโลกอ่ะ โอเคเดือนนี้ครับบาร์กี้คูณแต้มเยอะสุดนะครับ สองจุดห้า เท่านะครับแล้วก็จะมีการอ่าเพิ่มการ์ดเพิ่มขึ้นหนึ่งใบ โอกาสสำเร็จของพวกการ์ดมากขึ้นนะครับ มิสทรีคูณแต้มไป หนึ่งจุดหก เท่านะครับการ์ดปืนเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสติดนะครับ อ่าอาบิด้ากลุ่มนะครับคูณแต้มไป หนึ่งจุดหก เท่านะครับแล้วก็การ์ดเอ่อ สมบัตินะครับเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาตรงๆนะไอ้พวกเพิ่มโอกาสการ์ดเนี่ยแม่งไม่ค่อยมีผลเลยอะถ้าดวงซวยจริงๆอะ ดวงซวยจริงๆนะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่ติดได้ <laughs> แล้วก็โคบี้คุงโคบี้คุงร่างห้าดาวบวกไม่เพิ่มการ์ดเพิ่มขึ้นห้าดาวธรรมดาถึงเพิ่มการ์ดเพราะงั้นรอให้จบอีเวนต์ก่อนก็ได้ค่อยอัพขึ้นห้าดาวบวกนะครับ โคบี้คุงห้าดาวธรรมดาคูณแต้มไป หนึ่งจุดสี่ เท่าเพิ่มอาการ์ดบวกห้านะครับไอการ์ดสมบัตินะครับ แล้วก็จินเบนะครับก็อาคูณแต้มไป หนึ่งจุดสี่ เท่าจินเบห้าดาวบวกนะแล้วก็เป็นอาโคบี้คุงห้าดาวบวกนี่ก็ไม่มีการเพิ่มการ์ดอะไรเพิ่มขึ้นนะ อ่าแล้วก็มีเป็นหนวดดำเป็นเบอร์เจสนะครับหกดาวนะครับเพิ่มแต้มไป หนึ่งจุดสี่ เท่าเหมือนกัน เพิ่มแต้มไป หนึ่งจุดสามห้า เท่าก็จะมีเป็นกาชาของหนวดดำแหละที่เป็นลูกเรือหนวดดำนะครับ แล้วก็เอสฮอกหกดาวโรอาโรบินอะไรโบอาโบอาเหลืองหกดาวนะครับ อ่าผมจำชื่อไม่ได้ที่อยู่กับเลลี่อ่ะนะห้าดาวนะครับแล้วก็มีเวก้าพังมีเป็นบอนนี่ม่วงนะครับชอปเปอร์อ่าจินเบห้าดาวธรรมดาอุซบแฟรงกี้แล้วก็เลลี่หกดาวบวกสีเหลืองนะครับคูณแต้มไป หนึ่งจุดสามห้า เท่า คูณแต้มไป หนึ่งจุดสองห้า เท่าพวกนี้เป็นตัวละครฟรีของ treasure map แล้วก็เป็นพวกบอสฟรีต่างๆนานานะครับห้าดาวห้าดาวบวกนะ แล้วก็พวกนี้คูณแต้มไป หนึ่งจุดสองห้า เท่าเป็นหกดาวของ treasure map ทั้งหมดนะครับ คูณแต้ม หนึ่งจุดสอง เท่าก็หกดาวก็จะมีเป็น โอทามะนี่หกดาวใช่ไหม เออใช่ผมจำใช่ใช่สิใช่ไหมใช่เออใช่ถามใครวะใช่หกดาวของโอทามะนะครับแล้วก็อาโรเจอร์คู่ limited น้องยามาโตะคู่ limited โซโลซันจิคู่ limited นะครับหกดาวแล้วก็แชงม่วงหกดาวบวกอืม ประมาณนะครับที่เป็นหกดาวนะ โอเครอบนี้อืมถ้าหาก มีหนวดดำเหรอไม่ยังไงยังไงมันอวยเป็นบาร์กี้ซะมากกว่าเพราะงั้นแนะนำว่าถ้าหากคุณไม่ได้เปิดหรือคุณไม่มีบาร์กี้หาเพื่อนบาร์กี้เตรียมไว้เยอะๆเพราะรอบนี้น่าจะต้องใช้บาร์กี้กันแบบเยอะมากๆ skill ของด่านผมยังไม่ได้เห็นนะดูหน่อยสิ แอบดูนิดนึงแต่ผมเชื่อว่ายาวแปดเมตรแน่นอน เอา skill ของบอสลับอะ skill ของบอสลับนะครับ เอ้ยมันสั้นจังวะเออ ไม่น่ายากไม่น่ายากนะโอเคเดี๋ยวผมจะแปลลงกลุ่มให้นะครับข่าวสารวันนี้มีประมาณนะครับ treasure map กาชาของฉลองบวก treasure map นะครับยังไงก็ แนะนำว่า ถ้าหากอยากเปิดเปิดกาชาตู้หนึ่งของบาร์กี้นะครับถ้าหากรอได้อดทนได้รอไปเลยเดือนของพอคอฉลองสิบปีนะครับกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับอย่างนั้นสวัสดีครับ